ไปเร็วๆ ไอ้จรุย จรุยเอ้ยจรุย วันนี้พาจรุยไปขึ้นเขา จรุยน้อย เออวิ่งเข้าไปนะวิ่งไปเลย วิ่งให้ขาหักไปซะ แต่ละวันนี่กูปรับอารมณ์กับพวกมึงไม่ทันนั่น เออเลยเออเอาเลยวิ่งเลย นั่นน่ะวิ่งให้ไปสะดุดขาหักไปนั่นน่ะ ไล่อีกทางไปอีกทางแก่จะตายอยู่แล้ว ยังไม่รู้จักทางอยู่ ไปไปไป ที่ไหนเข้าป่า ฮะ ไปเร็วไปเร็วรีบเดินจะได้รีบถึง เออเออเออ ไปไป เออเออ นู่นคนสวยเห่ากระรอกแล้ว ทุกคน เปิ้ลเจอของดี เห็ดหน้าเห็ด โอ้ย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 หักหมดเลย มีดอกเดียว หอมหอม เดินมาฟลุกเจอเห็ด หน่อไม้กำลังออก หน่อไม้ป่ากำลังออก ตรงนี้มีแต่ดงป่าไผ่ นู่น นี่กำลังออกเยอะแยะเลย ยังไม่มีคนมาหา อันนั้นก็มีแต่ดงป่าไผ่ ไปไปไปลูกไป อย่าไปทำเขา ไปไปอุ้ย เอ้ย ไปแล้วกู มาแล้วลูกมา ไม่รู้ดิ
คนสวย
นี่ไม่ได้เห่าอยู่ที่นั่นแหละมั้ง
คนสวย
เข้าป่าเข้าดง ไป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  รีบขึ้นเขาจะได้รีบอิ่ม ไปเร็วไปเร็ว ไปไปไป มาทุกปีแต่จำทางไม่ค่อยจะได้กันโอ้ย ฉันงงกับพวกเธอนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย แต่ละวัน ปรับอารมณ์ไม่เคยทันเลย ไปเร็ว นี่ทุกคน เปิ้ลเจอต้นนี้ด้วย ไอ้ที่มันคล้ายๆต้นบุก ต้นกระบก แต่ว่ามันจะมีอีกชื่อหนึ่ง จำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร โอ้ย โอ้ย มีแต่น้ำ โอ้ย น้ำติดหัว โอ้ย ดูมีคนมาตัดออกแล้วอะ หน่อไม้เพ็ก หน่อไม้เพ็กกำลังออก แต่มีคนมาเอาก่อนแล้วแฮะ น่าจะกำลังหักไปใหม่ๆเลยแหละ <coughs> ดูสิ กำลังออก เดี๋ยวไล่ควายขึ้นเขาเสร็จเดี๋ยวจะเดินมาหา เดินมาเก็บผัก ไปไป ถึงแล้ว ถึงเขาแล้ว ขึ้นไปเลย ไปเร็ว มาให้เร็วให้ไวคนสวย เร็วๆเลย ดิ่งดอ เขาไปกันหมดแล้วลูก ให้ไวเร็วๆ ฮิงกุ คุณนายอึ่งอ่างเขาไปกันหมดแล้วนะ ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วลูก ไปเร็วค่ะ คนสวย ไปเร็ว ไปลูกไป ให้ไวลูก เขาไปกันหมดแล้ว อันนี้เป็นทางน้ำไหล ลำธาร นั่นก็ลำธาร เปิ้ลเจอหน่อไม้เพ็กด้วยแหละ แต่ไม่งามอ่ะ ดูสิ เนี่ย มันไม่งามเลย ไม่ค่อยงามแฮะ เหมือนมันกระจ้อนอะ ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก ไม่มีอะไรใส่เลย เดินตามลำธารดีกว่า เพราะว่าหน่อไม้เพ็กมันชอบออกตามใกล้ลำธาร นี่ไง ไม่มีถุงด้วย ถุงก็ไม่ได้เอามาใส่ ถึงป่าแล้ว เก็บดอกกระเจียวไปจิ้มน้ำพริก ดอกกระเจียวป่า อุ้ยบานแล้วไม่งามเลย นั่นหน่อไม้เพ็กเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปไล่ควายก่อน พี่ พี่ เราจะไล่ขึ้นไปอีกนิดนึงหรือยังไง แล้วมายืนออะไรกันอยู่ตรงนี้ล่ะ ทำไมไม่ขึ้นไปล่ะ ทำไมไม่ขึ้นไปล่ะคนสวยเอ้ย ขอไปกินข้างบนน่ะลูก ดูดิพาลูกพาเต้ามากินอะไรตรงนี้ล่ะ มันมีอะไรกินน่ะนี่ เขาขึ้นไปข้างบนหมดแล้วค่ะ คนสวย ลูกสาวของมิ หน่อไม้เพ็ก ต้องเอาวันนี้แหละ ถุงนี้แหละมั้ง ถุงเล็กนิดเดียว ใส่อะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมของ ไม่ได้เตรียมถุงมาจากบ้าน โอ้ยไม่งามเลย ไม่ต้องเอามันหรอก นู่นเราไปเอาไอ้ตัวที่มันดีนิดนึง อวบๆนิดนึง นี่ไง หักเลย โอ้ย เยอะแยะเลยฮะทุกคน เสียดายไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลย ดู เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราหาลำธารตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยไปหาลำธารอีกที่หนึ่ง ดูต้นนี้สิ กำลังงอก ต้นนี้แม่เปิ้ลชอบกิน โอ้ยไม่มีอะไรใส่อะไหนๆก็มาแล้ว เราเก็บไอ้ตัวนี้ด้วยแล้วกัน เนาะ นี่ ได้แล้ว โอ้ย อุบ อุบ โอ้ย รกจัง ส่วนมากไอ้ต้นแบบเนี้ย มันชอบงอกตามลำธาร ตามใกล้ต้นไผ่ เนี่ย มันจะงอกแบบต้นใหญ่ๆเลยดู ต้นเกือบเท่านิ้วโป้งเลย ถ้ามันงอกตามลำธารใกล้ลำธาร มันจะต้นอวบสวย มีแต่หน่อไม้เพ็กเยอะแยะเลย นี่ด้วย นี่ โอ้ยอวบๆเนาะ ยิ่งขึ้นสูง ยิ่งจะเจออวบๆ อยู่ข้างล่างยังไม่อวบขนาดนี้ ปีนี้งอกเยอะแฮะ ปีที่แล้วมันแล้ง เนี่ย มีแต่อวบๆเต็มเลย ปีที่แล้วมันแล้งมันไม่ค่อยงอก ปีนี้งอกเยอะ อุ้ย นั่น ตรงนั้นก็มี เดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่า นะมีแต่ต้นหน่อไม้เพ็กทั้งนั้นเลย นู่น เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก่อน เก็บตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปอีกนิดนึง โอ้ย เห็ดฉัน เละตุ้มเป๊ะหมดเลยเห็ด ไหนเห็นแวบๆเมื่อกี้ไปไหนละ เอ๊ะเห็นแวบๆเมื่อกี้ไปไหนเลยล่ะ หักเอา เราไม่มีมีด เราก็ต้องใช้วิธีการหัก พอได้ต้ม เขาบอกว่าอร่อยนะ ไอ้หน่อไม้เพ็กอะไรเนี่ย เอ๊ะ เห็นแวบๆเมื่อกี้เอง แต่ก่อนแถวนี้มันมีเห็ดนะ แต่ปีโอ้ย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  อายโยโอ้ย โอ้ย หัวทิ่ม โอ้ย ไหนอ่ะ เห็นแวบๆเมื่อกี้ไปไหนแล้ว โอ้ยทรหดเหลือเกิน อย่าบอกนะว่าควายมันจะหาทางลงแหละ ขึ้นมาถึงแค่นี้ก็พอละ ไม่ต้องขึ้นไปเยอะหรอก เริ่มจะ รกๆซะแล้ว เฮ้ยนี่ทำไมหน่อไม้เพ็กอันนี้มันเป็นสีเขียวๆ ปกติมันจะออกม่วงๆ ไปเราต้องลง อะไร หาหน่อไม้อยู่ เดี๋ยว เราเอาไปใส่กระเป๋าก่อน มันไม่ขึ้นเหรอ ดู โอ้ต้นเบลอบลาเลย ดูสิ ใหญ่ไม่ใหญ่ ขาดเลย ดู ยิงขึ้นโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยน้ำโอ้ย โอ้ย น้ำ ยิ่งขึ้นมาสูงยิ่งแต่เจอต้นใหญ่ๆดู เนี่ยบรรดาลูกๆมัน เขาเรียกต้นอะไรนะ มันไม่ใช่กระบกอะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไร ภาษาเขมรก็กระทิงใช่ไหม โอ้ย โอ้ยแล้วฉันจะไปยังไงเนี่ย ฮะ อะไรนะ โอ้ยขี้ควายเกือบเหยียบขี้ควาย มันชอบออกตามร่องน้ำไอ้ต้นเนี้ย
นี่ถ้าเบ้ตุ้มนั่นคือวันซีเหรอ มุนก็เบ้ตุ้มอย่าง
<laughs> งวดนั้นมันเราเก็บต้นเล็กไปแม่ขี้เกียจปอก อันนี้ต้นดู ดิต้นอบบวบ มันจะชอบออกตามร่องน้ำ มาก็พอมา ปิ้งเอ้ยมึงก็ไม่ต้องเดินตามกูขนาดนั้นก็ได้ปิ้ง เจ้าของไม่หายไปไหนหรอก เสียดายอะไม่ได้เอาถุงมาใส่ เนี่ยเห็นไหมมันจะหันหัวลงมาอีกแล้วควายอะ ฮะ อีไหนพาลงนะฮะ ฮะ ทำเหมือนอย่างก็ไม่เคยขึ้นเขาเว้ยเฮ้ย ไปเลย โอ้ย ขึ้นเขาทุกปีไม่รู้มันกลัวอะไร ไปแล้ว ไอ้เป๊ะปั๊บ มึงอย่ามึนนะเป๊ะปั๊บรีบขึ้นไปจ้ะ เดี๋ยวกูจะตีดากมึงนะ มันยังมามองหน้าอีก เมื่อไหร่มึงจะขึ้น ไว้กระดิ่ง กระดิ่งตูดเหม็นอุ๊ย อุ๊ย กระดิ่งมองหน้าด้วย กระดิ่งตูดเหม็นโอ้ยเขาอยู่ใกล้แม่เขา นี่แม่เขา แม่คนสวย ทำไมกล้องไม่ชัดวะ ไปเร็วไปเร็วลูกขึ้นไปเร็ว มันจะถึงดินเรียบแล้วนะ ข้างบนมันเป็นดินเรียบ มันไม่ได้แบบลาดชันแบบนี้ ไอ้นี่มึงจะดมอะไรของเขาน่ะนะไอ้จุ้ย ควายแต่ละตัว ไป ไปเร็วไปเร็ว คุณทวด คุณทวดเนี่ยหน้าโดนไม่เรียว พาเขาเดินไปทั่ว ตั้งแต่เช้าแล้วนะคุณทวดเนี่ย คุณทวดเนี่ยพาเดินไม่รู้เรื่อง ไอ้จรุน ให้มาไอ้จรุน ไปเร็ว นั่นน่ะเกือบถึงดินเรียบแล้วนะ ไปไป ไปเร็ว ไปเลยไปเลย ควายมาหมดแล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้วแหละพี่หันพี่เดินไปทางนู้น นู่นน่ะเดินไปทางนู้นน่ะหันหัวขึ้นมันจะโงะลงนั่นน่ะ ไป ให้มันขึ้นดินเรียบไง ไม่งั้นเดี๋ยวมันหันหัวลง หน่อไม้เพ็กอีกแล้ว ยิ่งเจอยิ่งเดินยิ่งเจอ โอ้เยอะแยะเลย ไม่มีอะไรใส่แล้ว โอ้ย ฝนก็จะตกอีกแล้ว วันนี้พาขึ้นเขาพาเข้าป่า ไม่อยู่กินกัน สงสัยแมงละมั้ง น่าจะเป็นเพราะแมงกัดก็เลยพากันไม่อยู่ พากันวิ่งออกมาเลย ไม่อยู่ก็กินแถวนี้แหละ กินถึงเย็นเลย อยู่แถวนี้แหละพอแล้ว คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ